ครับ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนนะครับมื้อนี้พาพี่น้องมาเบิง พันธุ์ข้าวเหนียวกขหนึ่งสี่ครับพี่น้องนะครับ พันธุ์ข้าวเหนียวกขหนึ่งสี่นะครับ ได้รับการรับรองพันธุ์เมื่อนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับ จุดเริ่มต้นของการพัฒนานะครับ สายพันธุ์กขหนึ่งสี่นะครับก็เกิดจากความร่วมมือของศูนย์วิจัยข้าว นะครับ ทางแพร่เชียงใหม่นะครับ พี่น้องร่วมกันพัฒนานะครับขึ้นมาครับพี่น้องนะครับ แล้วก็นำไปทดลองปลูกนะครับ นะครับ เป็นข้าว นะครับบ่ไว้แสงครับพี่น้องหรือเป็นข้าวข้าวเหนียว นาปังเมล็ดยาวนะครับข้าวเหนียวนาปังเมล็ดยาวนะครับกขหนึ่งสี่นะครับ นะครับ ได้รับการรับรองพันธุ์เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ เป็นข้าวเหนียวเมล็ดยาวนะครับลำต้นสูง ประมาณ ร้อยยี่สิบเซนติเมตรพี่น้อง ระยะเก็บเกี่ยวก็ ร้อยสามสิบ วันพี่น้อง ระยะเก็บเกี่ยวร้อย ร้อยสามสิบ วันนะครับ เป็นการพัฒนา นะครับ สายพันธุ์นะครับ ระหว่างไอ้สายที่หนึ่งนะพี่น้องนะครับ จะเป็นสายพันธุ์ทดลอง ไปผสมกับข้าวเหนียวกกหกครับพี่น้องนะครับแล้วก็ มาผสม นะครับขามสายพันธุ์กับอีกสายหนึ่งที่เป็นลูกผสมระหว่าง นะครับ สายพันธุ์ นะครับ สายพันธุ์ทดลองกับข้าวข้าวดอกมะลิหนึ่งศูนย์ห้าพี่น้องผสมออกมาแล้วกะ นะครับ เกิดเป็นนะครับข้าวเหนียว นะครับกขหนึ่งสี่ครับพี่น้องนะครับข้าวเหนียวกขหนึ่งสี่ นะครับ ลำ ลำต้นนะครับสูงประมาณร้อย ร้อยยี่สิบเซนครับพี่น้องอายุเก็บเกี่ยวก็อยู่ที่ ร้อยสามสิบวันนะครับ เป็นข้าว เหนียว บ่ไว้แสงหรือข้าว ข้าวนาปังนะพี่น้องข้าวนาปังปลูกได้ทุกได้ทุกฤดูนะครับ จุดด้อยของเขาคือว่ามันกระบอทนต่อโรค นะครับ พวกเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาล พวกบัวอะไรพี่น้องนะครับ ถ้าเกิดพี่น้องเจอ เจอแมลงนี่อาจจะต้องนะครับทำการฉีดพ่นสารกำจัด แมลงนะพี่น้องครับนี่นะครับนะครับ นะครับ นะครับก็เลยมาพี่น้องเบิ้งมื้อนี้ที่ทำการเอาเอาข้าวปลูก นะครับ ลงลงแช่น้ำครับพี่น้องนะครับนี่ นะครับ ลง ลงแช่น้ำไว้ ก็อาจจะลงสองคืนพี่น้องนะครับ เพราะว่าอากาศ หนาวเย็นแน่หรือเบิ้งสถานการณ์นะพี่น้องถ้าเกิดมันรีบก็อาจจะอาจจะเอาลงแช่น้ำคืนเดียวยี่สิบสี่ชั่วโมง แล้วก็บนบกอีกสี่สิบแปดชั่วโมงครับพี่น้องเดี๋ยวขอดูก่อนนะครับ ขอดูเข่าที่ นะครับ กข หนึ่งซีที่ผมเอาลงมือก้อนนี่มือนี้ผมที่เอาขึ้นขึ้นจากน้ำแล้วก็ดูการ นะครับ ดูการงอกของเมล็ด